สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่แสนจะน่ารักของคุณครูนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ที่มีความขยัน หมั่นเรียนหนังสือ และก็ตั้งใจฟัง แถมสามารถปฏิบัติกิจกรรมที่คุณครูมอบหมายมาให้ เด็กๆคะคุณครูปุ๋ยเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นหัวใจเลยค่ะเด็กๆ จากคลิปที่ผ่านมาเด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ของพืชและสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะอยู่บนบก ในน้ำ ทะเลทราย ขั้วโลก ที่มีลักษณะแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นอย่างไรคะ เหมือนกันหรือแตกต่างกันคะน้องไซไซ ใช่แล้วค่ะ แตกต่างกันนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เอาละค่ะ เพื่อให้เด็กๆได้รับความรู้ ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ครูปุ๋ย มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ยืนขึ้นค่ะ เด็กๆขายืนขึ้น เราจะมาเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ยกมือขึ้นค่ะ สะบัดมือนะคะ สะบัดมือโยกตัวไปมา เอาละค่ะ เราจะมาช่วยกันร้องเพลง และก็ทำท่าทางประกอบไปด้วยนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลง ในทุ่งนาค่ะ
ดู สิดูเห็นนกเอี้ยงยืนอยู่บนหลังควาย มองมองไปแน่อกกระโดดไล่กินแมลงฝนตกน้ำนองเจิ่งมา ฝูงปลาพากันแหวกว่ายฝูงเป็ดก็พากันไปปีค้นหาอยู่กลางทุ่งนา ดู สิดูเห็นนกเอี้ยงยืนอยู่บนหลังควาย มองมองไปแนบอกกระโดดไล่กินแมลงฝนตกน้ำนองเจิ่งมา ฝูงปลาพากันแหวกว่ายฝูงเป็ดก็พากันไปปีค้นหาอยู่กลางทุ่งนา ดู สิดูเห็นนกเอี้ยงยืนอยู่บนหลังควาย มองมองไปแนบอกก กระโดดไล่กินแมลงฝนตกน้ำนองเอ่มาฝูงปลาพากันแหวกว่ายฝูงเป็ดก็พากันไปปีกค้นหาอยู่กลางทุ่งนา
สนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆได้ทำท่าทางตามไปด้วยนะคะ จากเพลงครูปุ๋ยมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยค่ะ น้องไออุ่นคะ จากเพลงกล่าวถึงอะไรบ้างคะลูก กล่าวถึง ทุ่งนาและอะไรอีกคะ ฝนตก แล้วน้องพอล่ะครับลูกน้องพอมีอะไรอีกครับผม อ๋อน้องพอบอกว่า มีกบ แล้วก็มีปลาหมดหรือยังคะลูก หมดหรือยังคะ ยังไม่หมดใช่ไหมคะน้องนาราจะตอบนาราขามีอะไรอีกคะลูก มี เจ้าเป็ดและก็ เจ้าควายครูปุ๋ยขอใช้คำว่ากระบือแทนนะคะ ในเพลงนี้ มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวคะน้องคุณเพิ่ม แล้วน้องอิงขา เอ๊ะเจ้านกเอี้ยง ยืนอยู่ที่ไหนคะลูก ใช่แล้วค่ะเจ้านกเอี้ยงยืนอยู่บนหลังเจ้ากระบือนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆคิดว่าเจ้านกเอี้ยงนี้ไปยืนทำอะไรอยู่บนหลังเจ้ากระบือคะ น้องลาน่า ลาน่าขา ทำไมคะลูก อ๋อไปเป็นเพื่อนเจ้ากระบือใช่ไหมคะ แล้วน้องมุกล่ะคะ น้องมุกคิดว่า เจ้านกเอี้ยงไปยืนทำอะไรอยู่บนหลังเจ้ากระบือคะ ไปทำอะไรนะคะ ไปคอยจิกกินแมลงที่มาเกาะ หลังเจ้ากระบือนั่นเองนะคะสบายเชียวนะเจ้ากระบือตัวนี้เอาละค่ะถือว่าสามารถช่วยสร้างประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วปลาอาศัยอยู่ที่ไหนคะน้องเชลิน ถูกต้องค่ะ ปลาอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ เห็นไหมคะ ว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้สามารถอยู่ร่วมกันได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเด็กๆคะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเก่งๆแบบนี้ครูปุ๋ยก็มีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อให้เด็กๆสามารถบอกแหล่งที่อยู่อาศัย ของพืชและสัตว์เด็กๆคะสังเกตดูด้วยนะคะตั้งใจดูด้วยว่า สัตว์หรือพืชเหล่านี้อยู่ที่ไหน แล้วค่อยตอบนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า บ้านฉันอยู่ไหน เด็กๆคะพืชและสัตว์ช่วยหาบ้านให้หน่อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาช่วยกันหาแหล่งที่อยู่ให้กับพืชและสัตว์กันนะคะเด็กๆ เจ้าอูฐตัวนี้กำลังเดินหาที่อยู่ของมัน มันมาไกลเกินไป เอ๊ะ น้องกีตาร์ครับ น้องกีตาร์คิดว่าที่อยู่อาศัยของอูฐตัวนี้จะอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ทะเล ป่า ขั้วโลก หรือทะเลทรายดีคะ หาเจอหรือยังเอ่ย เจอแล้วใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ทะเลทรายค่ะ ฉลามตัวนี้กำลังตามหาพ่อแม่ แต่หาไม่เจอค่ะ พ่อแม่อยู่ไหนนะ มารับหน่อย ฉลามหาบ้านไม่เจอ น้องพัตเตอร์ครับ ช่วยนำทางฉลามไปหาที่อยู่หน่อย จะไปไหนดี ป่า มีต้นไม้เยอะ อยู่ได้ไหม ทะเลทราย ร้อนแบบนี้ ขั้วโลก หนาวมากเลย ทะเลดีไหม เจอหรือยังคะผม ถูกต้องค่ะ เจอแล้วใช่ไหมคะ ทะเลนั่นเอง เป็นที่อยู่ของฉลาม แล้วนี่ เสือน่ากลัวมากเลย อยู่แถวแถวนี้ เด็กๆคะระวังตัวด้วยนะคะ เพราะมันกำลังหาบ้าน มันหลงทางค่ะ ตาลายไปหมดแล้ว ไปทางไหนดี น้องฟ้าใส ช่วยคิดหน่อย ว่าเสือตัวนี้ควรไปอยู่ที่ใด ป่าไม้ มีต้นไม้เยอะดี ทะเลทราย ขั้วโลก เอ๋ขั้วโลกก็มีหิมะ ทะเลดีไหม น้ำเยอะ หาเจอหรือยังคะ ถูกต้องค่ะ ป่าเป็นที่อยู่อาศัยของเสือ เรามาดูพืชกันบ้างนะคะ นี่คือต้นกระบองเพชร ลำต้นมีสีเขียว มีหนามรอบต้น น้องอลินช่วยหาที่อยู่ให้หน่อยค่ะ จะอยู่ในป่า หรือทะเล ขั้วโลก หรือทะเลทรายดีคะ ถูกต้องค่ะ ทะเลทรายค่ะ ต้นกระบองเพชรจะสามารถอยู่ในทะเลทรายที่แห้งแล้ง มันจะเปลี่ยนใบให้เป็นหนาม เพื่อลดการคายน้ำค่ะ เจ้าหมีขาวกำลังหาอาหารกิน คือแมวน้ำหรือวอลลัส แต่ว่าเจ้าแมวน้ำวิ่งหนีเจ้าหมี เจ้าหมีก็วิ่งตามจนหาทางกลับบ้านไม่ได้ น้องกล้าวครับ ช่วยหน่อยครับ ไม่เช่นนั้นเจ้าหมีขาวต้องแย่แน่ๆเลย จะไปอยู่ที่ไหนดี ในป่า ทะเล ทะเลทราย หรือขั้วโลกดี หาเจอหรือยังคะ เจอแล้วใช่ไหมครับ ขั้วโลกนั่นเอง ซึ่งเป็นขั้วโลกเหนือ พื้นที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง แต่เจ้าหมีก็อาศัยอยู่ได้ เพราะมีขนสีขาว และก็หนาด้วย ซึ่งช่วยป้องกันความหนาวแบบขั้วโลกได้ดี เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เรามาดูข้อสุดท้ายกันนะคะ ว่ากุ้งตัวนี้มันจะหาแหล่งที่อยู่ มันหาไม่เจอค่ะ เพราะมันมัวเต้นนานไปหน่อย เลยหลงทางค่ะ ช่วยหน่อยนะคะ หานานแล้ว ยังไม่เจอเลย มันจะได้ดีใจค่ะเด็กๆ น้องสมาย น้องสมายเจอหรือยังคะ อยู่ไหนคะ ในป่า ทะเลทราย ขั้วโลก หรือในน้ำคะ สุดยอดค่ะ เจอแล้วค่ะ ที่อยู่ของกุ้ง อยู่ในน้ำนั่นเอง โอ้โห เด็กๆ เก่งมากเลยนะคะ ที่สามารถหาบ้าน หรือที่อยู่อาศัยให้กับพืชและสัตว์เหล่านี้ เด็กๆ ได้รู้จักประเภท ลักษณะ ที่อยู่อาศัย การดำรงชีวิตนะคะ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ เด็กๆคะเด็กๆสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือรายการสารคดีเกี่ยวกับสัตว์ ก่อนจากกันวันนี้ครูปุ๋ยขอฝากนะคะ ขอฝากให้เด็กๆทุกคนหมั่นทบทวนการเรียนที่ผ่านมาทั้งหมด และก็รักษาระยะห่าง กินร้อน ช้อนกลาง และก็ล้างมือ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย